จากคลิปที่แล้วครับรู้สึกว่าจะมีเพื่อนๆหลายคนติดปัญหาเรื่องการสมัครเกม League of Legends Server เวียดนาม สมัครไม่ได้บ้าง สมัครแล้วให้เลือกภูมิภาคบ้าง แต่ไม่มีภูมิภาคเวียดนาม หลายวันมานี้ผมเลยลองหาวิธีแก้ไขปัญหาหลายวิธีอยู่เหมือนกันครับ ในที่สุดผมก็เจอต้นตอของปัญหาแล้ว ต้นตอของปัญหานั่นก็คือ ตัวของ VPN ไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองครับ และวันนี้ผมมีวิธีแก้ไขปัญหานี้ให้เพื่อนๆได้แล้วนะครับ รับรองครับวิธีนี้ได้ผลชัวร์100%ก่อนจะไปรับชมเนื้อหากันต่อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับไปเริ่มกันเลย เอาละครับเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับผมเปิดเบราว์เซอร์ของเพื่อนๆครับผมขึ้นมานะครับผมก็ค้นหาคำว่า VPN Gate ครับผม ปึ๊บเข้าไปที่หน้าแรกนะครับผมแล้วให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับผมก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดลิงก์นี้นะครับผมดาวน์โหลดSoft Enter VPN Client VPN Gate ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนดาวน์โหลดมาพอเพื่อนๆดาวน์โหลดมาแล้วเพื่อนๆก็ติด แตกไฟล์ออกมานะครับผมแตกไฟล์ออกมาแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่โฟลเดอร์นะครับผม นะครับผมเพื่อนๆก็ติดตั้งตัวนี้เข้าไปเลยแต่ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไปแล้วขั้นตอนการติดตั้งนะครับผมก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ก็ดับเบิลคลิกมาปุ๊บก็ next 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 อย่างเดียวครับผมแล้วก็รอตัวโปรแกรมติดตั้งเสร็จนะครับผมเพื่อนๆจะได้ตัวโปรแกรมตัวนี้มานะครับผมก็ให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมถ้าสมมุติเพื่อนๆไม่มีแบบนี้เหมือนผมก็ไม่ต้องสนใจนะครับผมอย่างสิ่งที่เพื่อนต้องสนใจก็คือตัวนี้ครับนี่นะครับผมตัวที่ผมคลิกนะ VPN Gate Public VPN Relay Server ตัวนี้นะครับผมให้เพื่อนดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วให้เพื่อนสังเกตตรง Region ตรงนี้นะครับผมหาคำว่าเวียดนามครับ นี่เจอแล้วนะครับผมเจออันไหนก็เอาอันนั้นไปก่อนนะครับผมความเร็วหรือว่าอย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับผมก็คือเราใช้แค่สมัคร ID เนาะนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนกด Connect ก่อนที่เพื่อนๆจะกด Connect นะครับผมอยากให้เพื่อนไปทดสอบตัวนี้ ปั๊บตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆลองค้นหาคำว่า LOL แบบนี้นะครับผมเห็นไหมว่า Google เนี่ยจะค้นหา LOL แล้วเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับผม แล้วถ้าสมมุติปิดไปก่อนนะครับผมแล้วถ้าสมมุติเพื่อนๆ เปิด VPN ตัวนี้กด Connect ไปนะครับผมถ้าสมมุติให้เพื่อนๆตอนแรกเพื่อนๆน่าจะอยู่อันบนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมให้เพื่อนเลือก Use UDP Protocol ตัวอันที่2นี่นะครับผมแล้วกดโอเคนะครับผมแล้วรอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมี VPN ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับผมตอนนี้เพื่อนๆก็เชื่อมต่อ VPN ไปที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆเปิดเบราว์เซอร์ของเพื่อนขึ้นมาครับผม ปั๊บแล้วให้เพื่อนลองค้นหาคำว่า LOL เหมือนเดิมครับ นี่มันจะกลายเป็นว่า เป็นการค้นหาเจอ LOL ของเวียดนามเลยนะครับผมแล้วก็การค้นหาใน Google เนี่ยจะเป็นของเวียดนามเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม YouTube คลิปอะไรเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วอีกอย่างนะครับผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับผมเพื่อนๆลองเข้าไปที่ YouTube แล้วก็เลือกดูสักคลิปหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดูว่าโฆษณาน่ะมันเป็นโฆษณาของไทยหรือว่าของ YouTube นะครับผมแต่อันนี้ที่ผมลองทำตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นโฆษณาของเวียดนามแล้วนะครับผม นะครับผม ผมพูดอะไรผิดไปไหมเมื่อกี้ช่างมันเถอะนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมทั้ง VPN Gate แล้วก็ลิงก์การสมัครเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม เพื่อนๆก็ Copy ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือว่าคลิกที่ลิงก์เลยนะครับผมก็จะเด้งขึ้นมานะครับผม มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับผมก็อันนี้ผมลองใช้ อย่างอื่นแล้วนะบัญชีอื่นแล้วนะทั้ง Facebook อะไรแบบเนี้ยถ้าสมมุติเป็น Facebook อ่ะ มันก็ยังขึ้นเป็น ของไทยอยู่นะครับผมเคยลองนะครับผมก็ขั้นตอนการสมัครตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับ ทั่วๆไปเลยนะครับผมพอเพื่อนๆมีอีเมลก็คลิกที่ Google นะครับผมแล้วก็เลือกสักอีเมลหนึ่งนะครับผมแล้วถ้าสมมติมันขึ้นหน้านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแล้วทีนี้วิธีการตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิด VPN นะอย่าเพิ่งปิด VPN นะครับผมให้ไปที่ Riot นะครับผมเปิด Riot ขึ้นมา Riot Client ขึ้นมานะครับผม แล้วล็อกอินครับ เมื่อเพื่อนล็อกอินแล้วนะครับผมไปที่มุมขวาบนของ Client Riot นะครับผม คลิกตรงนี้นะครับผมคลิกตรงรูปคนตัวนี้เนาะแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับผมแล้วเลือก League of Legends นะครับผมถ้าสมมุติเป็น patch line ปัจจุบันตรงนี้นะครับผมเป็น Light VN 2 ก็แสดงว่าของเพื่อนๆเป็นเซิร์ฟเวียดนามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ถ้าอยากเป็นภาษาไทยก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับผมหรือเพื่อนชอบ ภาษาอังกฤษก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ทำเหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยนะครับผมไปอัปเดตข้อมูลหรือว่าเพื่อนๆอัปเดตไม่เป็นก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่แล้วไว้ให้ดูด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องการต่อ VPN แล้วก็หลายคนก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมเอาละครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำกันได้นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆตั้งค่าบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมนะ มาปิด VPN ด้วยไม่งั้นแหลกนะครับผมไม่งั้นจะหน่วง disconnect ไปเลย หรือไม่ก็เพื่อนๆจะถอนการติดตั้งไปเลยแล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนจะสมัครใหม่เพื่อนๆก็ ค่อยมาลงใหม่ก็ได้นะครับผมค่อยมาติดตั้งใหม่ก็ได้นะครับผม เอาล่ะครับ หากเพื่อนๆคนไหนทำได้ไม่ได้ยังไง รบกวนกลับมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ การกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามจะทำให้คลิปของผมแสดงผลมากขึ้น และเป็นการสนับสนุนช่อง RGT Style ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปอีกด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆติดปัญหาจริงๆ อยากให้ผมสมัครให้ก็ทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้ description ครับผมสำหรับวันนี้ผมริว RGT คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ